อ้าวกระโดดมาละกระโดดออกมาละ ออกมาจากอิฐบล็อกแล้วค่ะทุกคน นะจ๊ะนี่ค่ะ ยังไม่ขยับเลยค่ะทุกคนนิ่งมากเลยอ่ะดู นะ ก็นิ่งมากเลยค่ะทุกคนดู นะ เหมือนเขาจะหันมาคุยกับเราอ่ะทุกคน คุยกับเขาก่อนเนาะได้ไหม หรือไงหรือจะหลับ เธอออกมาแล้วเธอจะหลับเหรอ แล้วเธอหันมาทางฉันทำไมอ่ะ ฮะ ว่าไง นะ จะหันมาทางฉันหรือเปล่า ไหนลองดิไหนลองขยับไปใกล้ๆดิ จะรู้ตัวหรือเปล่านะ อุ๊ยเหมือนหลับเลยอะ เหมือนเขาหลับเลยอะตัวกลมป๊อกเลย <laughs> ว้าย ดูหนังตาปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนหลับเลยอะยังไง ยังไง ยังไงล่ะเธอ ยังไง ดูเหมือนจะหลับจริงๆแหละดูตาดูตา โอ้นั่นนั่น <laughs> ขยับนิดหน่อย ขยับนิดหน่อยนะดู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  ดูไกลๆอู้ เหมือนหลับจริงๆแหละอ้าวแล้วเธอจะออกมาทำไมอ่ะ แล้วเธอจะออกมาทำไมอ่ะ เหมือนหลับเลยอ่ะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะลอง แย่นะอ่ะนั่นน่ะหลบหลบหลบไม่หนีด้วยนะแต่แค่หลบ อุ้ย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  นั่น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 เอ้ยนั่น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 หลบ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  ทำไมอ่ะ ยังไงล่ะเธอ หลบหลบหลบ หลบแล้ว หลบแล้วทุกคนหลบแล้วเฮ้ย นะ